สวัสดีค่ะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่ง หนึ่ง กรกฎาคม หกเจ็ด เลขพระธุดงค์กลางป่า โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน เรียกได้ว่าออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน และวันนี้เราก็มีเลขในงวดของวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกเจ็ด มาฝากกันอีกเช่นเคย อย่างไรก็ตามเน้นย้ำคือ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณ โดยเพจบ่าวเฒ่านำโชค ได้เผยแนวทางซื้อสลากกินแบ่งงวด หนึ่ง กรกฎาคม หกเจ็ด ระบุว่า ปู่ธุดงค์กลางป่าฟันธงให้บ่าวเฒ่าตัวนี้ ปู่มั่นใจสามตัวแตกอีก หนึ่ง เดือนเจ็ด หกเจ็ด วิ่ง ห้า ห้าห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าห้า สี่แปดหนึ่ง สี่หนึ่งแปด สามเก้าเจ็ด เก้าเจ็ด หนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ด อย่างไรก็ตามเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อสลากกินแบ่งเท่านั้นนะคะ อุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลขอบคุณสยามนิวค่ะ